กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan วันนี้ผมมีซอมบี้แมนแล้วนะ ผม feeling อยากเล่นข้ามเซิร์ฟนะครับ เราจะไปเอาเพชร100ของเรากันนะครับ เล่นขำๆครับไม่ซีเรียสนะ 1,400จะสู้ได้ไหม เขามีอั่งเปานะครับนะ อั่งเปาเติมเท่าไหร่วะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ จะ300ป่ะ เฮ้ย ยังไม่ใช่สายเปย์นะครับนะ สู้ได้สู้ได้ น่าจะเป็นแบบขยันนะครับ ขยันเล่น ผมเล่นซอมบี้แมนแล้วกัน ผมหยิบตัวหลอกก่อน เขาจะได้ไม่รู้นะว่าผมเล่นซอมบี้แมน อย่าบอกเขานะ เอ้ย ค้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หลับครับ ศัตรูหลับ โอ้ random เลย ตาแรกก็ random โอ้ my god ไม่เป็นไรครับ free point นะเอา โอเค โอเค คือผมเล่นไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้เล่นไป4ตา คนเดิมมะเนี่ยฮะทำจริง โกเคสึเริ่มเป็นที่นิยมนะครับ มีแต่คนมีโกเคสึ แต่ผมนี่ไม่มีคนเดียว ไม่เป็นไรครับ ตัวมันมาครั้งแรกก็ต้องมีครั้งสองนะ อย่าไปซีเรียสครับ ถ้าเราอยากได้จริงๆ เราก็รอไปกดก็ได้นะ ไม่มีปัญหาครับ ผมก็อยากได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นชะตาเกโลเกโลนะ โดนเปิดก่อนครับ ผมจะไม่ยอมแพ้นะครับนะ แพ้ก็แพ้ครับ ไม่เป็นไร สู้สู้สุดฤทธิ์ครับ โอ้โห โคตรแรงอะ คือมัน damage pure แรงเลย แต่ว่า ถ้าถามว่ากาโร่เนี่ยมันเป็น damage buff นะ มันดีกว่าตรง damage buff ดีคนละแบบนะครับนะ อันนั้นเน้นฮิวแรงครับ ซอมบี้แมนเขาฮิวแรงขึ้นเยอะเลย ซอมบี้แมนผมนี่ฮิวเบาเลย เจอซอมบี้แมนเขา เอ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ เงินไม่ช่วยชีวิตคุณเหรอครับ ตอมิกซัง เอ้ย เฮ้ย ยังไง หมัดฮุกอชูรา เอ้ย กระสุนทองคำ โอ้ย เฮ้ย เรามีโอกาสแพ้อยู่นะครับนะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ผมว่าเขาเปย์ได้มาว่ะ เพราะว่า อาวุธซอมบี้แมนมันยังไลฟ์อยู่นะ ตอนนี้มันยังขายอยู่นะ ถ้าจะให้สุ่มได้นี่คือโชคดีไปนะครับนะ เขาน่าจะซื้อมานะ แบ่งบ้างดิ ไม่เป็นไรครับ ตาแรกก็ชนะไปนะครับ ตาแรกในวิดีโอนะ ไม่ใช่ตาแรกในเกมนะ ผมเล่นมา5ตาละ ชนะหมดนะ ดูก่อน ชนะ5ตานะครับ ซอมบี้แมน RolyPole เก่งที่สุดในเซิร์ฟ นี่ ตานี้แพ้ อวตารหน้ากากหวานหลอกเราหรือเปล่าอ่ะฮะ ซอมบี้แมนหรือเปล่า นั่นไง โกเคสึกับกาโร่ครับ combo สุดแรง สีแดงล้วน นี่เขาไปโกรธใครมาครับเนี่ย ผมก็ใช้ทีมเดิมนะครับนะ ทีมเก็บแต้มผม ใคร อยากลอกเลียนแบบก็ได้นะครับ ไม่ถือลิขสิทธิ์นะ เปลี่ยนแทงท็อปเป็นตัวอื่นก็ได้นะ เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย <laughs> แทงท็อป มันต่อยอย่างเดียวนะ มันไม่เคยใช้ ulti เลยนะครับ แต่แทงท็อปได้อาวุธนี่คือแบบ เหมือนได้ตัวใหม่ ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ก็แค่พูดลอยๆอ่ะ <laughs> คือมันจะถึกขึ้นประมาณ 70% อ่ะ 70% นี้ไม่ได้โม้นะ 70% โล่ของมันอ่ะ ปกติมันโดนแป๊บเดียวตายนะครับ เอ้ย อะตอมิกผมรอดว่ะ เอ้ย มีสิทธิ์อยู่นะ จุงจิงจุงจิง แปะ แปะดิ แปะดิ เอ้า เฮ้ย ทำไมไม่แปะอ่ะ เดี๋ยวผมงง ทำไมมันไม่แปะวะ ยังแปะไม่ครบเลยนี่ แปะคืออะไร แปะคือ passive ของประกายแสงนะครับ อ๋อ มันแปะครบไปแล้วแหละ มันไม่แปะแล้ว มันถึกมากเลยอะโกเคสึอะ สู้เต็มที่ครับ ไม่เป็นไร เจอปลดอาวุธ 2คนติดนะครับนะ มีเหงาบ้างแหละผมบอกเลย ชง คือผมงงว่าเขาไปใช้ combo หน้ากากหวานกับไอ้นั่นทำไม Beast King สงสัยเป็น main เขานะครับ หน้ากากหวาน อวตารเขายังใช้หน้ากากหวานเลยนะ เขาน่าจะแบบค่อนข้างรักหน้ากากหวานมาก ผมงงว่าทำไมโกเคสึมันถึกขนาดนี้นะ เลือดมันเหมือนจะเต็มตลอดเวลานะ <laughs> ติดบั๊กหรือเปล่าคุณโกเคสึ โอ้โห ต่อยที โอเคครับยอมครับ เอ้ยซอมบี้แมนยังไม่ตายอย่าเพิ่งนับศพทหารดิ ที่นอนอยู่อะแกล้ง อ้าวไม่มีอันติครับคุณ นี่แน่ทุบหน้าเลย โอ้แต่ผมเจาะซอมบี้แมนเขาไม่เข้านะผมเข้าไปฆ่าโกเคสึไม่ได้นะครับนะ เสียดาย ต่อยก็โคตรแรง กาโร่ผมใช้ชีวิต2ไหมวะน่าจะใช้แล้วนะโดนต่อยขนาดนี้ถ้ายังไม่ได้ใช้ชีวิต2อาจจะมีโอกาสชนะนะครับ เนี่ยซอมบี้แมนเขาฟื้นมาดักก่อนซอมบี้แมนเขาเร็วกว่ากาโร่ผมอะ ก็เลยไม่ได้ไปตีนะ เฮ้ยหรือว่าเราจะชนะวะ อำนาจเงินจะไม่ช่วยคุณอีกแล้วเหรอโอเคผมแพ้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ต่อครับ ยังไม่สะใจ ผมถูกซอมบี้แมนกดขี่มานานโอเคค่อยสูสีหน่อย700กับ300นะ ไม่ใช่700กับ1,800เอ้ยไกลเกิน อ่ะ700กับ300เท่าไหร่3แล้ว4 5 6 7 8ห่างกัน500 700กับ1,800ห่างกัน1,100โอ้เกินไป โอเคครับสูสีสูสีเฮ้ยซีเรียส เป็นผมสมัยก่อนเนี่ยจักรพรรดิเด็ก <laughs> ตอนนี้ผมอัปเกรดแล้วผมอัปเกรดเป็นซอมบี้แมน แป๊เขาให้ เจ็บอะผมบอกเลยถ้า3ตัวนี้ออกก่อนอะ เกือบตายครับ เลือดเหลือก็ปิ้มหนึ่ง มีโกเคสึอีกตัวนี้ดับ เปลี่ยนอะตอมิกเป็นโกเคสึ เป็นแทงท็อปดีกว่าแทงท็อปมัน ยืนเหงาอ่ะมันไม่ได้ทำอะไร <laughs> แกล้งเด็กละแกล้งเด็กละ เลือกอย่างไวครับเขามั่นใจมากว่าจักรพรรดิเด็กคือเมตา เปล่าหรอกเขาไม่มีตัวอื่นนะครับนะสงสารเขาหน่อยครับผมหัวอกเดียวกันครับสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อนหรอกเมื่อเท่าไหร่วะ เมื่อ6 วันก่อนนะ ซอมบี้แมนก็เพิ่งมาได้ไม่นาน ผมก็เพิ่งหลุดพ้นจากเด็กน้อยมา ไอเด็กเวน ได้มาจน5 ดาวอ่ะโถ มันก็ดีนะถ้าตอนแรกๆอ่ะเซิร์ฟไทยตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะไอเด็กเวนแต่ว่า อีกไม่นานแล้วแหละ มันใกล้หมดเวลาของไอเด็กเวนแล้วผมให้2 เดือนท็อป เด็กเวนก็จะต้องจากไปนะครับจากทุกคนไป จะอ้อมกอดของคนสายเปย์นะครับแต่มันจะยังอยู่ในอ้อมกอดของคนสายฟรีไปอีกนาน เข้าใจสู้โอ้ยผมให้เลยโอ้กดยอมแพ้ไม่ทันนะผมจะยอมแพ้ให้เมื่อกี้ เสียดาย โอเคครับอีกสัก 2-3 ตาไป ได้ซอมบี้แมนแล้วมันคันมือมาเลย1,800อ่ะ1,800มีอ่างเปาก็ไม่เป็นไร ขอแค่อย่ามีกาโร่กับโกเคสึก็พอละ สรุปมีครับมีคู่ เลือกมาทีเดียวเลยกาโร่โกเคสึซอมบี้ ยังไม่มีกาโร่ยังได้อยู่ เขาเลือกแดงครบ3แล้วไม่มีหรอกกาโร่อะ ไม่เคยทายอะไรถูกแล้วนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มายังไม่เคยทายอะไรถูกเลย โอเคครับเขาเปิดก่อนนะ ความเร็ว จะเกินไปนะ มีทุกอย่างโธ่ แต่ กาโร่อันติกาโร่ตอนนี้ดวงอย่างเดียวนะครับต้องสุ่มได้นะก็ประมาณ 1% นั่นแหละนะถ้ามันไปสุ่มใน <laughs> คอมโบนรก กาโร่กับโกเคสึ เมื่อกี้จะบอกว่า กาโร่ตอนนี้มันยังไม่มีอาวุธนะครับนะเขาก็อาจจะเปย์ไม่หนักมากหรอก แต่ผมดู damage โกเคสึน่าจะเปย์หนักอยู่นะ อาจจะแบบเติมมาหลักหมื่นนะครับยังไม่ถึงหลักแสนนะ แต่ก็ได้อยู่ เพราะว่ากาโร่มันใช้ดวงอย่างเดียวไงตอนนี้มันยังไม่มีอาวุธมันมาขายนะครับผมก็ยังวางใจได้นะ ถ้ามีอาวุธผมเจอกาโร่ที่มีอาวุธทุกตาอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับนะ โดนมันเปิดมาคือมันทำให้กระดูกแตกแรงขึ้นไง แพ้แล้วผมก็ไม่ได้เศร้าใจอะไรขนาดนั้นโดนขนาดเนี้ย เพราะว่ามันทำให้กระดูกแตกแรงขึ้นนะเมื่อกี้โกเคสึต่อยทีก็ กระเด็นหายไปหลายตัวนะ ว้าว โกเคสึ ว้าวซอมบี้แมน ไม่มีกาโร่หรอกโอเค แหมเกือบแล้วถ้ามีกาโร่อีกนี่เหงา มันสู้ยากนะครับนะขนาดซอมบี้แมนยังยืนไม่ไหวนะครับกาโร่กับโกเคสึเนี่ย มันเหมือนเราเล่นจักรพรรดิเด็กเลยแล้วเราเจออะตอมิกกับบอลทองเลย combo นรก แต่อันนี้เป็นแค่แบบ อ่ะมันจะมี เป็น tier นะ tier 1อะตอมิกกับบอลทองใช่ไหม tier 2เมทัลไนท์กับ ทัสึมากิ tier 3กาโร่กับโกเคสึ tier 4มีไหมนะ ยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มี AOE แรงๆนะ อาจจะเป็นกาโร่หรือเจนอส แต่ตัวยังไม่มานะตัวมาแล้วค่อยมาจัด tier ทีหลังนะครับนะ เดี๋ยวถ้ามันมาค่อยมาจัดทีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะมันยังไม่มานะเซิร์ฟผมอะเซิร์ฟผมเป็นดั้งเดิมนะครับไม่ใช่จีนย่อนะ จีนย่อเล่นไม่ได้ครับ จีนย่อเซิร์ฟ คนขุดน้ำมัน ไม่ใช่ดอกบอลมันสมัครยากด้วยนะ พอยังตาสุดท้ายพอยังครับ จุใจยัง เอ้ายังก็กดดิครับ เฮ้ยสูสี ตูตี โอเคจบตานี้ก็ นอนนะครับนะพอแล้ว ช้ำใจ โอ้ เขา เป็นโปรซอมบี้นะเขารู้คอมโบลับนะครับ เป็นจีนอสึ เพิ่ม damage ไป 30% เราจะมาดูกันว่าโกเคสึเขาจะหมัดเดียวจอดผมหรือเปล่านะ อยากเห็นโกเคสึสู้กับไซตามะว่ะ ยกมาทั้งหมู่บ้าน จะสู้ได้ไหม สู้ได้หรือเปล่า มันเหมือนจะสู้ได้เว้ยแต่มันสู้ไม่ได้ครับนะ หรือมันจะสู้ได้ เอาเขาคิดหนักแล้วเขาคิดหนักกว่าผมนะ โอเคเขาเลือกถูกทางนะครับ เขาเลือกที่จะไม่ใช้อันติซอมบี้แล้วจะไปใช้โกเคสึอัดหน้าผม เห็นเลือดไหมเห็นเลือดด้านบน <laughs> เฮ้ยแต่อะตอมิกผมไม่ตายนะ คุณประมาทไปหรือเปล่าครับต่อยตัวนี้ตายตัวหลัง เอาไงอะหมัดขวาชูล่าเอาไงอะ เอาไงอะจะแพ้หรือเปล่าฮะจะแพ้หรือเปล่าฮะ แต่มันต่อยแรงจริงว่ะนะ ใครเอ้ยชนะ คือมันต่อยแรงมากนะครับนะใครมีเงินก็กดไปครับตัวดีโอเคครับตาสุดท้าย ก็ เล่นกันอ่วมมานะประมาณ6ตาได้มั้งน่าจะ6ตา ผมก็เหนื่อยละพอก่อน เดี๋ยววันหลังว่างๆมาเล่นใหม่แล้วก็มาจัดทีมแปลกๆให้ดูนะครับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายครับ